สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมชีต้า และนี่คือช่วงชีต้าทำกิน
อะไรอ่ะ
เราจะมาทำเบคอนปังปังชีสกันนะครับน่ากินมากเลยฟังแล้วอยากกินกันเลยใช่ไหมครับงั้นเรามาดูส่วนผสมกันเลยอันดับหนึ่งขนมปัง อันดับที่สองไส้กรอกนี่แกะแล้วแต่ผมแกะแล้วให้นะครับแล้วก็เนยนะครับ ชีส ไม่ใช่ละ แล้วก็นี่ส่วนผสมที่ผมชอบกินเบคอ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 นเยอะแล้วครับเยอะแล้วมาเดี๋ยวเรามาทำกันเลย วิธีแรกเอามาหยิบเป้วนี่ครับนี่ ถ้าใครไม่มีใช้ขวดเปล่าหรืออะไรแผ่นมาก็ได้นะครับ ชีส ไม่ใช่แล้วครับ มาเอาชีสก่อนแล้วมาแกะแทน ถ้าแกะไม่ได้เอาทำไงดี อุ้ยแกะไม่ได้ ตอนนี้นะครับเราแกะออกมาแล้วเอ้ยเราจะวางเลย จะเดิมจะเดิมจะเดิมแล้วก็จะมายังเลยเอาไส้กรอกก่อนเรามาม้วนกันเลย ได้นะครับ
I believe I can fly.
ทำไมหลังเท้าอ่ะ
เอาอันนี้ก่อน ได้แล้ว สุดยอด เสร็จแล้วนะครับเรามากินกัน เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ทำมาวางไว้ทำใหม่ ใส่ แกะ ใส่โรย ใส่โรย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  อุลามาตะ อุลามาตะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราทำเสร็จแล้วก็ทอดเลยก็แล้วกัน แล้วผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับหน้าตาน่ากินมากๆสักชิ้นไหมปาเดี๋ยวเราไปทอดกันเลย เราจะเอาไปลงกระทะทอดกันเลยนะครับปา ยกไปเลย เดี๋ยวเราจะมาทอดกันเลยแต่ว่าเราต้องมีผู้ช่วยคือแม่นะครับเด็กไม่ควรเล่นไฟนะครับปะ แล้วแม่ผมก็มาช่วยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกกันเลยแม่ ใส่เนย ต้องถูเนยไหม
ถู ชีต้าก็ถูเนย
โอเค
ถูเนยให้ทั่ว
โอ้ลาลา ทั่วๆให้มันหายใช่ไหม
ให้มันละลาย หลังจากนั้นเราก็แม่คีบให้เราก็คีบลงไปทั่ว
หาดิขอทำ โอเคเรามาทำ
ตอนนี้กลิ่น หอมมาก
หอมมากแล้วก็ร้อนมากจะเข้าไฟทำไมร้อน ตอนนี้กลิ่นหอมมากแล้วน่ากินมากน่าจะอร่อยดูสีสิสีเหลืองเลย เฮ้ยร้อนเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและรอนานผมจะรอให้มันเสร็จและเดี๋ยวจะตัดไปเลยผมหิวแล้ว ขอกินกับไส้กรอก อร่อย เสร็จแล้วนะครับอาหารน่ากินมากตัวช่วยผมมะเขือเทศนะครับโอ้ยหมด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  เดี๋ยวเราจะมาลองกินทั้งสองอย่างโอ้ย โอ้ย จะอร่อย ฝีมือใครอะ ชมตัวเองทั้งนั้น นึกไม่ออกอร่อยมากครับ อร่อยโอ้ อร่อย เพื่อนๆไปทำกินที่บ้านก็ได้นะครับ อร่อยมาก เจ๊ อร่อยอ่ะ ทำอีกได้ไหม อร่อยมาก โอ้ย นี่ครับผลงานผมน่ากินมากและอร่อยด้วย นี่ครับชีสยืดข้างในมันก็จะมีชีส นี่ครับนี่ครับ เป็นไงกันบ้างครับน่ากินไหมถ้าน่ากินกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแต่ผมขออร่อยก่อนน่ากิน อ้าว
I believe I can fly. I believe.
ผมมาแม่ บ๊ายบาย ได้ไหมครับ